สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งแต่ว่า อืม สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่างโลดทุกท่านเด้อครับเด้อ สบายดีกันตอนเช้าครับมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
มื้อนี้ก็คือเก่าครับอาหารบ้านๆแม่ยายสอนลาบหมูครับผมโอ้
มูดอูดเนาะ
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บผักกระเดาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ผักกระเดา ผักกระเดาย่าง
มาหำถุง
อืม เอ้าผักกระเดาคือบ่ขม
กิน
บ่ขมเลยไหม
อืม
อืม อืม
อืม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 
อืมแซ่บบ่
เอาไปเอาแสบไปเอาน้ำกัน
อืม หืม
ไปเอาน้ำมันก่อน
น้ำมีใส่ อืม อืมอ๋อยำมี่บ่อืม อืม
ยังมีน้อย
อืม
ยังมีมือน้อย
อืม
เอาว่ามือนี้ยังมี
อืมอืมอืม
เนี่ยเอาว่ามือ
เออไว้ทำละไว้พุทธละ
เอาเนี่ย
อืม
มันเห็นน้ำนี่
เออเห็นอยู่เห็นอยู่นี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 ่ อืมเห็นอยู่
เนี่ย
อืมเขาไปจากเบิ้งดอกยำมีนะ พุ่นนะโอ้ย <laughs> อู้อันนี้อหย่างเนาะเนี่ย โอ้สมป้าหน่อยว่ะ
ยัมมี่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 
อืม
ยัมมี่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  ยัม
สมป้าหน่อย
ยัมมี่ยัมมี่ เอสเอส
หรือว่าปลาจ่อม กระเทียม
เอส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 
อืม
ต้องเหยียบนำนำนำ
โอ้ หมักแตงหน่อย
แตงน้อย แตงน้อย
นะ
พี่โซมียำมี
อืม อืม
อืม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 
อืม อืม คือหวานดีอ่ะ
เก็บไม่ไหม
อืม ทำแม่น้อยกินหยัง หืม กินปะ กินหมากอันนี้ปะ นี่
จัง
หมากหวาน พริกหวาน
อืม
พริกหวานเด้ อืม
เป็นพริกเหลือง
อืมอืมพริกหวาน
เฮ็ดเด้อหน่อยนะฮะมันแก่แล้วเฮ็ดเด้อ
อืมเอาจังซี่
ตัวใดที่บอกแกเนาะ
อืม
นี่บ่
อืม
แกบ่นี่
ก็หวานมาสุดหน่วยนั่นล่ะ อืม
มันต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
อืม อืม ก็หู เอ้าผักกระดมคือผักกระเดาคือบ่ขม <laughs> ผักกระดม
นะ
<laughs> น่ะ ผักกระเดาหวานหวานนะเอากินลองเบิ่ง น่ะ หวานคือหยัง หวานบ่ หืม อืมหวานครับ อืม อืม หวานบ่ หืม หวานอยู่บ่ หืม
น้องไออุ่นลงไปนี่
บ่
เอาไอเอาถิ่มแล้วมันมาขมอ่ะ
อืมขมมั้งใส่
แต่มันบ่ขมกว่า
อืม
มาสิค่ะนี่
อืม
เดี๋ยวมาดูค่ะ
หืม
เดี๋ยว
อืม ครับพี่น้องเอ้ย สมปะน้อย
ว้าว
สมปะน้อยเพื่อ
สุปน้อยตลาด
อร่อยมากอร่อยเด้อ
อืม กระเทียม
อร่อยเด้อ
กระเทียมเนี่ย เขาเอิ้นว่า แก่อีหยังก่อน บำรุง
อื้อหือ
บำรุงไอ้ บำรุงตับสั่น อืม
ว้าว นั่นแน่นั่นแน่นั่น
อืม
แม่จะย่านมัน ไปเอาไปไกล ออกมาจากลูกเลย
อ่า <coughs> อืม กระเทียมคำเดียวรู้เรื่องเลย ปากโพงเลย
ปากพองแล้วเหรอจ้าต้องไปหาหมออย่านะจ๊ะ
เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ แสบร้อน <coughs> ผู้ใดปากเป็นแผลหรือว่าลิ้นเป็นกลาง <coughs> ก็จะปวดแสบปวดร้อนเนาะครับเนาะ
แซ่บงำ
อืม
งำเลย
อืม น้ำเนาะ อืม
อืม พ่อเบอร์แย่เอาให้อีกแน่
อืม เออตักเอา อืมตักเอา อืม พี่น้องน้ำบุญได้หยังกินเนาะครับ <coughs> ทักทายสบายดีเมื่อสมองสบอนนะครับเด้อ อืม เห็นครับพี่น้อง ยำถึงเห็นดังพวดเลย อืมลงสีพญาอาจเนี่ย
พ่อเราตักเห็นไหมตักว่าเป็น
เฮ้ยเปลี่ยนพวดอยากเก่งค่ะ เดี๋ยว
กินข้าวถ้วยใหญ่ไปเลยกินหยังกินอย่างตักกินข้าวถ้วยใหญ่เลย
ราคาขึ้นถอยหน่อยครับ อืม
ได้หลายแฮะ ได้ได้กินอิ่มเด้อ
อืมอืม อืม คือหยัง <coughs>
น้ำ
ยัมมี่ไปไว้หยัง อืม อืม
วันทูพูว่านี่คือไม่ได้ อ่า
อืม ผักกะเหล่า <coughs> กินกับลาบปลาดุก กินกับหยังกระแซบ
แต่เขามันต้องชูคุณอีก
หืม
สูงทำไม
อืม กระเดาอย่างก็บ่ขม อืม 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 กระเดาหวานพี่น้อง
อื ม
อืม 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 อืมหนังมัน เวลาหยำมุนมัดมุนมัดมุนมัด งงเต้นหยังเนาะบ่ายเป็นหยัง อืม กินอิ่มน่ะบ่ อืม อืม หางเครื่องเอ้อ ใหญ่มากสิไปคณะใดอ่ะ หืม สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ นี่คณะเสียงอีสาน ไปอยู่คณะใด หืม
พี่สมองผู้หลดก็กินนะ
หืม
สมองผู้หลดก็กิน
กินหยัง
กินบักทั่ว
อืม หนังดี หนังดี
คนละคือว่าเห็นยังไหม
อืม
ดู
เหนื่อยเนาะ
เอาเอามือ
ข่าวว่าวันที่หนึ่งฝนสิตก <coughs> ก็มีซอยม้อยพี่น้องเอ้ย
กูดาบาสิกาบาเ
วันที่สองนี่ก็มิด
มือมา
บรรยากาศก็คือคือ
มือมา
คืออิ่มนะบ่ มากินมันมาได้ <coughs> ยังกินให้หมดเลย อืม อืม มักพริกกับบ่เผ็ด <coughs> แม่สอนปลูกพริกบ่เผ็ด เป็นน้ำพันมันบ่เนาะ โอ้ลืมสมปะหน่อยเลย สมปะหน่อยก็คักอยู่ อืม กระเทียมอีกจังหัวก่อน อืม เอาสีมาบ่ อืม เอาสีกะดูออกมาหน้าขนาดเดียวเนี่ย ไม่แต่อยากไปกับอยากไป
เป็นทรงแล้วก็ยกสองนิ้ว
อืม
บายบายเลย ลงพัก
ฮะ
โอ้ยอย่ามาจะได้ไปบ้านพ่อดู จะได้เป็นบ้านดู นะคะจะได้ไปบ้านดู
อืม
จะได้ไปบ้านดู
มามากินข้าว
โอ้ขันดาบได้บัด
กินแล้วบ่
เมื่อกี้น้ำพ่อหลอนเห็นแนวน้ำพ่อหลอนบอกว่าจะ พ่อหลอนนั่งเบิ้งหักปังปังหมด
กินแล้วบ่ได้หยังกิน มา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  ลาบหมูได้เนี่ย
กรีดยางอยู่สันบ่ได้แล้วสันเนาะ
ฮะ
บ่ว่าบอกหยอกน้ำบ่
อืม
ไปก็จะมาอยู่ไปเอากันบ้านเอากันบ้านแล้วก็มาแกงหน่อไม้
จอดรถรถบอกมืออยู่
แกงหน่อไม้ต้องเว้นเด้อ
<laughs>
เอากันบ้านแล้วพาเอามากรีดยางซอยนี้เด้อ
เออโอ้ได้การเลยค่ะ
กินยางกลางเว้นบ่มื้อนี่
บ่สิกรีดขายหน่อยประทะเขาไปรับจ้างให้เขาเมื่อย
อืม
ตัดหญ้ายังบ่คู่นะ
ลงมาเนี่ย
กรีดเลาะนี้นะ
อืม
ใต้อยู่แล้วเราทนบ่กรีดปล่อยเขากรีดลงกรีด
อืม
ไกลเลย
ไปไงายโป๊ะหาเขา
เออเออ หากระจก
เอา คลิปนี้สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลด ด้วยดีมาตลอดด้วยครับเด้อ ทักทายสบายดีครับผมเมื่อสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เออ